ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 2แล้วที่จะมาดัน rank ให้ดูกัน เป็นการดัน rank ขึ้น rank Gold 2ใน ROV นะ ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เริ่มเกมมา เราก็ ดูของศัตรูว่าออกอะไรกันบ้าง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
หลังจากนั้นก็ เดินไปตี creep ก่อนเลย ตอนนี้ตีแล้ว ก็ โอ้ยตัวนึงมันรอดไม่ได้ แต่ตัวนี้ไม่ให้ปล่อยให้รอดไปไหนหรอก ยืนนิ่งใส่เลยโห นี่มาเอาเลือดก่อน
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
แล้วก็รอคีปแล้วตีคีปฝั่งศัตรูไปด้วย ช้างมาเยอะ EP ที่แล้วก็เจอช้างแล้วเนี่ย วันนี้มาเจออีก ตายไหมกูเนี่ยจะตายไหมโอ้รอดได้ปะ โคตรสุดอะ โอ้กลับบ้านก่อนแล้วกันนะ นี่คือ EP แรกที่กลับบ้านแล้วก็ตาย2ครั้งติดนะ ไม่ติดกันหรอกห่างกันนิดนึง
กินว่าป่าโนนกินด้วยป่าโนนมา
2-3 ครั้งนั่นแหละ โอเค
เดี๋ยวนี้นะโอ้โหขายทุกอย่าง
ไปดูกันในคลิปก่อนเลยนะ ไม่ต้องมา
วันไหนหมึกเจมา
ไม่อยากพากเยอะขี้เกียจ
ป้าแอดมาป่าโนนมาแล้วขายสามอย่างเลย ปลาแห้ง
จังหวะนี้เจอช้างว่าไง ตีแล้ว มามึง ช้างวันนี้ไม่ปล่อยให้รอดไปหรอก
มา
อ้าวแตก2 double kill
ค่าอะไรค่าไม่มี
นะ
เที่ยงปีมาไม่มี
ตีไป ตี creep
เอาไปทำที่ขี่มาไม่เคย
แล้วก็ตีป้อม เอา creep เข้าป้อมแล้วก็ตี โอ้ยป้อมแข็งมากเลย โคตรแข็งแล้วช้างมาใช้ step เดิม ไม่ช้างไม่ตามไม่ตามเลย ใช้ step เดิมแต่เพิ่มเติมคือยิงทะลุ สักพักนึงก็ ทะลุกำแพงแล้วก็ตีโป้งแตก ตีนี่กันไม่ไหว ตีไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า โอ้ยมีตัวมาตาย โอ้ย โดน ซานิกรอบแดก เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอกาลีกาลีด้วย ฝั่งเราก็ออกกาลีกาลีเหมือนกันเนี่ย ตอนแรกเราจะเอา ตีรู้ไอความเร็วอะเนี่ย เนี่ยเอามาไว้ก่อน โคตรโหดอะถ้าเล่นกับ ไอความเร็วอะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยช้าง สู้ๆกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วยช้างก่อน ตีไปเลย
Defeated an enemy. Double kill.
โอเคได้ double kill อีกแล้ว ตี creep ก่อน
แนวป้องกันศัตรู
รอช้าง
กำลังถูกส่งออก
เต้นไปสักหนึ่งยก ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ตีช้างไปได้ double kill อีกแล้วเอ้ยความเร็วมาแล้วนี่แหละ ของดี นี่กดรัวไหมเนี่ยกดรัว แต่ creep ไม่พอ creep มาพอดีเลย ช่วยตี ตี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 จนแตก โอ้ ตี creep โอ้มีตัวมาอีกแล้ว มาอะไรเยอะเลย มาก่อนดีเข้าไปตั้งหลักไง ช้างเอา ก็ตายอยู่ดีแหละ double kill อีกแล้ว แล้วก็ เต้นไปอีกหนึ่งยก แต่ตรงเนี้ย มีอยู่จุดหนึ่งที่แม่งมากันโคตรเยอะเนี่ยก็ใกล้ละ ใกล้มาเต็มเลย พอตายปุ๊บแม่งมาโป๊ะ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 อะ น่ะมาอันนี้ตาย เพราะว่าโดนไอ้ตัวนี้ตัวที่ตีเนี่ยฆ่าตาย ได้หนึ่งคิวนะแต่ช้างมาตีตายเลย แม่จะกดสตันแต่กดไม่ติดเว้ย โคตรแปลกอะ โอเคเนี่ยตาย แล้วจากนั้น ก็ รอนับเวลาถอยหลัง ก็รอเกิดแต่เนี่ยข้างล่างคือ คีมันตีมันเข้ามาป้อมเนี้ยได้อะ
ศัตรูเลนมังกรกลับมาแล้ว
โคตรโหดอะเนี่ยแล้วก็ตายอีกแล้วเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยกดแลบลิ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นจังหวะที่จะต้องตาย โอ้ เนี่ยมันมาเยอะไง ไม่ไหว แล้วมันก็ดันเข้ามาป้อมนี้ แล้วก็หน้าตีป้อมแตกไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยมันตีแตกเลยเนี่ย พอเดินมาปุ๊บมันตีแตกแล้วอะแล้ว จากนั้นก็เปิดร่างทอง ไม่เชื่อดูนี่เฮ้ยสายฟ้ามาของดีนะ
Destroyed a tower. Your tower has
ของดีนะไอ้สายฟ้าเล่นกับความเร็วโคตรโหดอะ เล่นประจำ นี่เปิดร่างทอง รอดูเก็บเรียบอะ เก็บเรียบเก็บเรียบ มาไม่ทันไง โอ้ กูตีหมดแล้วไม่เพิ่งมา
An enemy has been defeated.
แล้วก็ ช่วยเพื่อนตีก่อนนะ แล้วจากนั้น ก็เดินขึ้นไปข้างบน เพื่อนมาช่วยด้วยนี่ข้างล่าง มายกทีม ยกขโยงกันเลยนะ เดินมาเดินนำมาเลย รอคีบเข้าโหแต่นี่แหละเปิดร่างทอง เดี๋ยวเราเปิดร่างทอง เก็บเรียบ ตีป้อมก่อนแล้วไปตีป้อมข้างบน กับ ข้างบนอีก มาตีป้อมกลางก่อนนี่ เราคีบเข้า ตี ตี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  แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องรอคีบแล้ว คีบมันเพิ่งออก โอเค แล้วก็ปล่อยให้คีบมันเข้าป้อมไปตีป้อมศัตรูอันกลางแต่ก็ช่วยหน่อยก็ดีนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ตีตัวนี้ก่อน แล้วก็ไปช่วยคีบตีสักนิดนึง นิดนึงจริงๆแหละเพราะว่าคีบตาย อ่ะตีศัตรูก่อน ช่วยคีบเข้าแล้วตีช่วยตี จบกันไปแล้ว เย้ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับกับ ดันให้ขึ้น อีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยว EP หน้าจะเป็นอะไรก็ไปดูกันต่อได้เลย ใน EP ถัดไปแต่ยังไม่ลงหรอก รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลงให้นะ โอเค นี่เดี๋ยวให้ดู นี่ขึ้นแล้วนะ ขึ้นโก2ใน ROV โอเค บ๊ายบาย